CPTPP คืออะไร แล้วทำไมถึงต้องคัดค้านไปดูกัน CPTPP ก็คือข้อตกลงที่พูดถึงการดำเนินการทางเศรษฐกิจในบริเวณพื้นที่แปซิฟิก เพื่อให้ต่างชาติหันมาลงทุนที่ไทย ข้อดีของมันก็คือ จี ดี พี ของเราจะเพิ่มขึ้น การส่งออกก็เพิ่มขึ้น แต่ฟังให้จบกันนะทุกคน ผลกระทบจาก CPTPP ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือทางด้านการเกษตร ให้เล่าแบบง่ายๆเลยก็คือ ต่างชาติจะเอาพืชท้องถิ่นของเราไปทำวิจัย เพื่อพัฒนาสร้างพืชพันธุ์ใหม่ออกมา จากนั้นก็จะจดสิทธิบัตรก็เหมือนจดลิขสิทธิ์อะแหละ เราก็จะเก็บเมล็ดแล้วปลูกพืชเองไม่ได้อีกต่อไป อะ ทีนี้ก็ต้องไปซื้อจากเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกไหมนายทุนก็จะได้ประโยชน์เต็มๆเลยจ้า เมื่อเป็นแบบนี้เท่ากับต้นทุนของเกษตรกรก็จะสูงขึ้น ราคาสินค้าทางการเกษตรก็จะสูงตามขึ้นไปอีก แต่ประชาชนอย่างเราๆก็มีรายได้ที่เท่าเดิม จากข้าวแกงจานละ สี่สิบห้าสิบ ก็อาจพุ่งไปสตาร์ทที่ หนึ่งร้อย บาทได้เลยนะ อันนี้แค่ในมุมของการเกษตรเท่านั้น ยังมีมุมอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นค่ายาค่ารักษาที่จะแพงขึ้น ค่าน้ำค่าไฟก็แพงขึ้นอีกด้วย